สัยมันก็สงสัยมานานนะคะทุกคนว่าทำไมเราถึงแบบว่าไม่ได้มาดูบ๊วยคืนชีพอันนี้สักทีทุกคน คือเอ๊ะตั้งแต่ชื่อแล้วแหละว่าเบอร์ทำไมชื่อบ๊วยคืนชีพ เนี่ยวันนี้ก็เพิ่งมาเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะไม่รู้นึกอะไรก็กินบ๊วยคืนชีพนี้มาหลายห่อแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เรามาเอ๊ะนะ ให้เราเลือกที่จะมาอ่านค่ะทุกคนบ๊วยนี้นะคะน่าจะเป็นบ๊วยบ๊วยแบรนด์ใหม่ค่ะทุกคน ไม่เคยกิน แต่กินไปสองสามรอบ กินเพลินดีแม่เราชอบ ก็เลยมีโอกาสเลิกงามยามดีได้ซื้อบ๊วยคืนชีพมากินอีกรอบนึง ทีนี้แหละพอได้อ่านชื่อแล้วก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน ตอนแรกพอได้ยินชื่อแบรนด์แล้วแปลกๆอยู่ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้จริงๆค่ะทุกคน นี่ทุกคนดูชื่อ บ๊วยคืน ชีพ ชื่อก็งงไหมทุกคนว่าบ๊วยอะไร บ๊วยคืนชีพ อ่านว่าอะไรเนี่ย มีมีไหม น่าจะมีมีทุกคน ของแม็กแม็กนะคะทุกคน
Wow.
ก็แม็กแม็กคือใคร น่าจะเป็นชื่อเจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของ ซี อี โอ บ๊วยคืนชีพนี่แหละค่ะทุกคน ไอเดียเขาดีนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นรูปบ๊วยคั่วกันหน่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วนี่ค่ะทุกคน เพิ่งมาอ่านตรงนี้ เขาเขียนว่าพอเธอหลับก็ส่งบ๊วยให้กิน พอเธอกินจะตื่นมารักฉัน บ๊วยเม็ดโตที่ฉันปลูกเอง หั่นเม็ดออกกินอร่อยถูกใจ อันนี้อาจจะเป็นกลอนนะคะทุกคน น่าจะเป็นกลอนที่เขาเขียนไว้ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบ๊วยคืนชีพถึงไม่เป็นไวรัลสักที ทำไมคนถึงไม่กินบ๊วยคืนชีพกันทั้งที่สโลแกนเด็ดขนาดนี้ ไม่มีกลอนให้อ่านเล่นๆด้วยนะทุกคน น่าจะปังกว่านี้นะคะ ถ้าเขาเปลี่ยนกลอนเนี่ย หรือว่าเขาเปลี่ยนแล้วแต่เราไม่ได้ซื้อมาบ่อยๆไง ส่วนผสมขนมรัก อันนี้ก็งงอยู่ค่ะว่ามันคือบ๊วยหรือขนมรักกันแน่ทุกคนร้านช่วยบอกด้วยนะ ถ้าเจ้าของแบรนด์เห็นคลิปนี้เจ้าของแบรนด์ช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามันว่าส่วนขนมขนมรักคืออะไรคะเจ้าของแบรนด์หนูงงไปหมดแล้ว เนี่ยดูมาดูส่วนผสมความเข้าใจสี่ถ้วยตวง ให้อภัยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งอะไรวะหนึ่ง ความห่วงใยพูดคำหวานหนึ่งหยิบมือสวมกอดสองกำมือหอมแก้มสองช้อนชาความรักใส่มากๆโอ้ทุกคนแต่ถ้าเรามาทำความเข้าใจนะอย่างเช่นว่าไอ้ความว่าความเข้าใจเข้าใจว่าแบบว่าคนลูกค้าชอบกินบ๊วยแบบไหนอาจจะเป็นได้ให้อภัยให้อภัยยังอะ ให้อภัยไม่เข้าใจให้อภัยถ้าบ๊วยไม่อร่อยมั้งแต่อร่อยนะความห่วงใยห่วงใยที่จะคัดสรรรสบ๊วยให้อร่อยค่ะทุกคนพูดคำหวาน คำหวานกินแล้วจะพูดคำหวานได้มั้งสวมกอดค่ะ รักคนใกล้ๆหอมแก้ม เอ่อ friendly มั้งความรักอ่ะเข้าใจความรักเข้าไปมั้ง บ๊วยคืนชีพอะหลังจากที่เรามาดูใหม่นะคะทุกคนเขาบอกว่าคืนชีพเนี่ยคืนชีพตัวใหญ่โตเราก็เลยมาคิดว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจให้อภัยความห่วงใยพูดคำหวานสวมกอดสวมกอดหรือว่าหอมแก้มหรือความรักปะ นี่มันคือบ๊วยอบแห้งแช่อิ่ม นี่ก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวมาว้าวตรงนี้ค่ะทุกคน วิธีทำผสมทุกอย่างให้เข้ากันอย่างเบามือนำไปอบจนสีชมพูหอม รับประทานได้ทันที อย่าลืมใส่จานใบสวย คือมันเล็กนะทุกคนมันจะใส่บานใบสวยไง ทุกคนเรียกเลยว่าเจ้าของแบรนด์ของบ๊วยคืนชีพเนี่ย มีไอเดียที่ดีไม่เบาเลย แต่ก็ยังไม่ได้เป็นไวรัลอะไรนะคะทุกคน เรียกได้ว่าบ๊วยคืนชีพก็อร่อยอยู่นะทุกคน ใครที่อยากจะกินบ๊วยคืนชีพ ก็ไปกินดูนะคะทุกคน สโลแกนเนี่ยเขาทำเด็ดมากๆเลยนะ ไม่เหมือนใครจริงๆ หรือว่าเหมือนนะ บ๊วยคืนชีพนะคะทุกคน สโลแกนไม่เหมือนใครเลยนะ ดูสิ อะไรเนี่ย พอเธอหลับก็ส่งบ๊วยให้กิน อย่าลืมไปอ่านก่อนนะเนี่ย บ๊วยคืนชีพ ขนาดสิบกรัม ห้าบาท ห้าบาท ชื่อแปลกมาก